สวัสดีครับก่อนลูก
ครับ
สวัสดีครับ ทำอะไรครับ
แดงครับ
เล่นรถเหรอครับ
แดงครับครับ
อ๋อ น้องเล่นรถของเล่นเหรอครับ
ครับ
อ๋อ บึ้นบึ้นทำเสียงยังไงนะครับ
มันนั่นนั่น
อ๋อ ทำเสียงงั้นเหรอครับ ชื่ออะไรนะครับ แนะนำตัวหน่อยลูก ชื่อน้องอะไรนะ ชื่อน้องอะไรครับ
ดูไฟ ดู
ฮะ
ไฟ
อ่ะก็ดูดิ ดูวิดีโอเนี่ยเห็นไหม เล่นของเล่นนะครับ อันนี้มาเล่นข้างๆบ้านนะ เล่นดินค่ะ อ่ะ ไปนั่งเล่นเลยไป อ่า นะคะ เด็ก
ดูน้อง ดูน้อง
ครับ ดูน้องหน่อยละครับ
ดูน้อง
อ่ะ แม่ขอถ่ายวิดีโอก่อน
อี
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่ให้ดู อ่ะ ไป ไปนั่งตรงนั้นก่อน ไป อ่า อันนี้เด็กนะคะ ตื่นมาก็จะมาแอบเล่นอยู่ที่ข้างๆบ้านที่เป็นดินนะคะ เนี่ย อืม เล่นดินนะคะ รถตักดิน มีภูครับ ไปใส่รองเท้าก่อนได้ไหมลูก ได้ไหม
ไม่เอา
ไม่ได้ ทำไมไม่ใส่รองเท้าล่ะครับ ทำไมล่ะครับ บอกแม่สิ ทำไมไม่ใส่รองเท้าล่ะครับ มันเปื้อนนะครับ ใส่รองเท้าไหมครับ ตักดินเหรอครับ
ครับ
ครับ ว้าย มือสกปรกแล้วจับดินน่ะ สกปรกไหม
เนี่ยเสร็จแล้วไหม
อ่าเสร็จแล้ว อ่า ยกมือขวาให้ดูหน่อยนะสิครับ มือขวาอยู่ตรงไหนครับ โอ้ เก่งมากครับ มือซ้ายตรงไหน โอ้โห เก่งมากเลย ใครชื่อน้องภูยกมือขึ้น โอ้โห เก่งที่สุดเลยครับ อืม เล่นรถดินเหรอครับ โอ้โห เทดินตรงนี้เหรอ ไปเล่นทรายตรงนู้นไหมลูก ไปเล่นทรายไหม
โดนเด็ก
ครับ อืม โอ้โห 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 โอ้ ไปแล้วเหรอครับ ไปเล่นทรายเหรอครับ โอ้โห ไปเล่นทรายนะครับ อ่า เล่นทรายนะครับ อืม
ใช่คนตักกิน